สวัสดีนะครับผมสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมคาบาลกันอีกครั้งหนึ่งนะครับประมาณ 2-3 วันก่อนเนี่ยคาบาลได้แจกเซตไอเทมให้กับผู้เริ่มเล่นใหม่นะครับวันนี้นะครับคาบาลได้แจกไอเทมนะครับสำหรับผู้เล่นทั้งเซิร์ฟนะครับเป็นการแจกผ้าปิดปากยกเซิร์ฟฟรีนะครับ GM เนี่ยเขาแจกเป็นทาง X-Mask นะครับผ้าปิดปากระยะเวลา 30 วันนะครับ เราสามารถกดรับได้จาก Cash Shop นะครับในราคา0 Cash นะครับผม โดยวิธีการกดรับนะครับ ให้เรากดตรงคำว่า Item Shop ด้านล่างซ้ายมือนะครับผม จากนั้นนะครับให้กดตรงคำว่า all นะครับตรงหน้า Item Category นะครับเมื่อเราเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับเราจะเจอกับผ้าปิดปากนะครับ X-Mask Event ในราคา0 Cash นะครับสามารถกดเช็คบิลจากหน้านี้ได้เลยนะครับหรือว่าเราสามารถกดคลิกเข้าไปนะครับในหน้ารายละเอียดของไอเทมได้นะครับจากนั้นนะครับก็ให้กด Check Out นะครับเมื่อกด Check Out มาแล้วนะครับไอเทมเนี่ยจะถูกส่งเข้าไปในช่อง Cash Inventory อัตโนมัตินะครับผมเราสามารถกดรับมาได้เลยนะครับโดยไอเทมหลังจากที่เรากดรับมาใช้เนี่ยจะมีระยะเวลาทั้งหมด 30 วันนะครับ และเราสามารถกดรับได้ตั้งแต่วันนี้นะครับถึงวันที่ 20 มกราคมเวลาเที่ยงคืนนั่นเองนะครับก็อย่าลืมนะอย่าพลาดที่จะไปเอาไอเทมฟรีกันนะครับอย่างน้อยๆก็เก็บมาไว้ใส่ในช่อง cash ก็ยังดีนะครับผมไอเทมมีระยะเวลาตั้ง 30 วันแน่นะครับแล้วก็ถ้ายังไม่กดรับเนี่ยก็จะยังอยู่ต่อไปเรื่อยๆนะครับถือว่าเป็นช่วงที่ฝุ่น PM 2.5 เนี่ยค่อนข้างมาแรงพอสมควรนะครับยังไงก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่นะครับคลิปสั้นๆเนาะนะครับอย่าลืมไปกดรับกันนะครับอีก2วันก็จะหมดระยะเวลากิจกรรมแล้วนะครับผมบ๊ายบาย